สวัสดีครับ นี่คือร้านสเต็กตัวพ่อนะครับ สเต็กเตาถ่านนะครับ วันนี้ รีวิวหรือว่าอยากจะมาชิมที่ร้านนะครับ พูดถึงว่าคำว่าสเต็กเนี่ยโอ้เสียงดังมากเลยตอนนี้ร้านเราอยู่ติดกับถนนธนรัตน์เลยนะฮะ ประมาณกิโลที่หกนะฮะกิโลที่หกอยู่ตรงข้ามเอาง่ายๆว่ามิดวินเทอร์มันอยู่ตรงข้ามร้านผมนะฮะร้านเราดังหรือไม่ดัง ตอนนี้โดยทั่วไปแล้วเขาเขาก็จะบอกว่าถ้าสเต็กเนี่ยเราก็จะพูดถึงแต่เนื้อวัวนะฮะวันนี้ผมจะมา ย่างสเต็ก เขาเรียกว่าสเต็กหมูนะฮะ ซึ่งณปัจจุบันนี้คนทานหมูมากขึ้นมากขึ้นนะฮะวันนี้ผมจะมาทำของ สเต็กหมูเนี่ยผมจะมาทำไอตัวอันนี้เขาเรียกว่าสันคอหมูคุโรบุตะนะครับส่วนตัวนี้ก็คือเป็นโทโมฮอคหมูนะฮะถ้าพูดถึงว่าโทโมฮอคเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นโทโมฮอควัวนะฮะเป็นวัวนะฮะการตัด โทโมฮอคแปลว่าขวานเพราะฉะนั้นการตัดเนื้อก็คือการตัดแบบรูปขวานนี่ก็ คล้ายๆขวานเหมือนกันนะเฟี้ยงได้นะครับนะ อ่าวันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ โดยการใช้น้ำหมักนะ น้ำหมักของ ผมเองนะฮะเห็นไหมว่าเนื้อเราเนี่ยไม่ต้องหมักเลยนะแต่ผมมีน้ำ อ่า top ไปนิดหน่อยนะฮะไม่ไม่เยอะนะฮะ นี่คือ ความพิเศษของสเต็กตัวพ่อนะฮะ แต่ถ้าสนิทกันเนี่ยเขาเรียกว่าสเต็กตัวพ่อมึง <laughs> อันนี้จะสนิทกันมากนะฮะถ้าลูกค้าที่สนิท เวลาย่างก็ตรงส่วนนี้นะครับส่วนมากลูกค้าก็จะ หยิบเอาไป อันนี้เป็นสเต็กเตาถ่านนะ ที่เดียวในเขาใหญ่นะฮะ นี่เราก็ย่างลงไปนะฮะเห็นไหมฮะ อีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวจะกลับมา หลังจากที่เรา ย่างนะฮะก็อาจจะต้องกลับมาบ้างนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้เกินนะครับ ครับเราเราก็ดูนะเพราะอย่างนี้ก็เกือบจะได้แล้วนะครับก็ถือว่า เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียของร้านสเต็กตัวพ่อมีอยู่นิดเดียวนะครับ ก็เวลาลูกค้ามาทานที่ร้านเนี่ย ไม่สามารถไปทานร้านอื่นได้อีกแล้วนะครับเพราะว่ามันอร่อยมาก <laughs> ไม่ได้โม้นะครับ ก็ติดต่อทาง Facebook ของร้านบ้านแม่สเต็กตัวพ่อหรือว่า สเต็กตัวพ่อเขาใหญ่นะครับ หรือถ้ามาถ้ามาที่ร้านเนี่ย ก็คีย์มาตาม Google Map นะฮะ คีย์ว่า สเต็กตัวพ่อเขาใหญ่แค่นี้ก็ถึงแล้วนะครับตั้งอยู่บนถนนธนรัตน์ กิโลเจ็ดนะกิโลกิโลเจ็ดเนี่ยฮะ ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็กระดิ่งด้วยนะแล้วก็ เจอกันในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ